สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะคะ พบกับช่องสาวบ้านฮี channel เนาะพี่น้องค่ะ ควายน้อยสองตัวนี้เพิ่นก็ลงไปเล่นน้ำนะคะ เพิ่นมาเกียกตมพี่น้อง จ้า ธรรมชาติค่ะ อยู่ริมคลองนะจ้าคลองชลประทานที่เจ็ดห้วยทำแคจ้า จ้า ค่ะ เพิ่นฮ้องหาแม่เพิ่นล่ะค่ะควายน้อยก็ได้กำลังขึ้นมาค่ะ จ้ะ ค่ะแม่แม่เพิ่นก็กำลังจะเอาไปล่ามแล้วเนาะพี่น้องเนาะจ้ะ ค่ะ นี่ค่ะชมบรรยากาศริมคลอง ของบ้านนางเองจ้า นี่ค่ะ ละคลองตอนนี้เป็นคลองนี่เนาะค่ะ คลอง มื้อนี้น้ำคลองก็บ่ได้มาจ้ะ ค่ะ มาจากอ่างเก็บน้ำห้วยทำแขจ้ะตอนนี้จะเป็นคลองใหญ่เลยพี่น้องจ๋า ค่ะ นี่ค่ะเป็นถนนแล่นขึ้นไปถึงปากกระโถนนะคะ ค่ะชมบรรยากาศนำกันค่ะพี่น้อง จ้ะ ไก่ก็มีเนาะพี่น้องมันกำลังเคลียร์หาค่ะชมบรรยากาศนำกันค่ะ ตอนนี้สิเป็นแปลงหญ้านะคะ สำหรับให้ควายกินพี่น้อง มีหลายแปลงอยู่จ้ะ กกบักม่วงก็หลายหลายเด้อพี่น้องเด้อจ้ะ จ้ะมารับชมนำกันนะพี่น้องบรรยากาศงามๆช่วงเช้าดอกสะแบงก็กำลังนี่ค่ะพี่น้อง ค่ะ แก้วมังกร จ้ะ ดอกสะแบงบานเต็มต้นนะพี่น้องนะแดงจึ่งครึ่งอยู่ค่ะ จ้ะชมบรรยากาศรอบๆจ้ากับสองสาวบันฮี channel เนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ ค่ะ ค่ะ บรรยากาศบ้านน้ำไร่น้ำนาเฮาเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ อันนี้ก็ฝากติดตามรับชมเป็นกำลังแรงใจให้นำนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนำแหน่เด้อจ้าฝากช่องน้อยๆแหน่จ้ามันก็ตั้งเสาขึ้นบ่ทันได้มุงหลังคาดอกพี่น้องจ้า ซอยยู้ซอยดันลูก หลานพี่ๆน้องๆสุผู้สุคนเนาะ จ้า วิวดีจังค่ะสวยมาก อากาศเย็นสบายจ้าช่วงเช้า เก็บภาพบรรยากาศก่อนออกไปขายของต่อเนาะจ้ะ
สายมันคือสิฝ่าฟันหลายอย่างแท้น้อ บางเทื่อสู้จนใจ
จ้ะนี่จ้ะ เป็นฮ่มไม้นะคะ สำหรับนอนเล่นพี่น้องเอ้ย
เขา
เปค่ะ พี่น้อง ตัวนี้ก็สิเป็นปลาเนาะจ้ะเนาะ
เอากระโดดไปบ่เป็นดอกมีแต่ความจมอย่าให้ท้อ
ค่ะ นอนฟังเพลงใต้ฮ่มไม้
คิดลง
จ้ะพี่น้อง
เอาแห้งใจคมจากคนที่รอ สองเท่าแม่พ่อบ้านใดแน่นอ
ฟังเพลงเพราะๆนำกันนะจ้ะ
ได้ พ่อหน้า ลูกสาวเอาแหงมาค้าสิสู้จนลาถ้าอีกจักหน่อย ได้ฟังเสียง
นี่ค่ะ เป็นหนองปลากับมีหอยเด้อจ้ะ
จาก
หอยหลายหลายเด้อพี่น้อง
คอย
จ้ะ
สู้บ่ไหว
เบิ่งค่ะ
ให้ลูกเป่าถอย
หอยจูบเด้อจ้ะนี่
คอยเจ้าคืนเฮือน
มีแต่หน่วยใหญ่จ้ะ หอยจูบ หอยเชอรี่
หลายเด้
เป็นหนองปลาจ้ะพู้น
แต่ว่า
ปลาแบบหลายจ้ะ ปลาตะเพียนเด้อพี่น้อง ค่ะ
อย่างคนทั้งบ้านคือได้ ได้แทบตาย
ชมบรรยากาศท้องทุ่งนากับสาวบ้านฮี channel จ้า
หมอคำหากินน้ำเสียงพี่
ตอนนี้ก็สิเป็นกกบักม่วงนะจ้ะ
สิเฮ็ดจังใด คันแฟน
ฟังเพลงม่วนๆนำกันค่ะ
สิสู้ฮอดฝันบ่ดอ
อีกมุมก็จะเป็นข้าวนาปังเหมือนกันจ้า
ความเหนื่อยความท้อ บ่พอสิดับฝันได้เมื่อยแน่ก็สู้มันอยู่ที่ใจ ความ
ปลาเพิ่นกำลังบ่อนขึ้นมากินอาหารเนาะจ้าพี่น้อง
ใจ ลูกโตนหมอลำ
ปลาตะเพียนจ้ะหลายเติบเด้อพี่น้อง
แน่เด้อแฟนจ๋าก็ย้อนความจนจากไกลบ้านมา ก่อนความเมตตา จากแฟนผู้ฟัง
จ้ะ อากาศดีค่ะ ช่วงเช้า หอยจ้ะพี่น้อง อู้ย หอยหลายหลายจ้ะ ค่ะ ไก่ตอกพี่น้อง ฮ้องก๊อกก๊อกอยู่พู้น จักไก่ตอกจักไก่ป่าล่ะค่ะ ไก่ป่าไก่บ้านเยอะจ้ะพี่น้อง ค่ะ บรรยากาศท้องทุ่งนา
เมื่อยหลายเด้อเจ้า แต่เว้ายังออกบ่ได้ อยากคนทั้งบ้านคือยายได้แทบตายก็มันแห้งสู้ ชีวิตบ่ตำหากินน้ำ
ปลากำลังขึ้นมากินเหยื่อเนาะพี่น้อง
โชว์
จ้ะ
สิเฮ็ด
แบบหลายจ้ะ
คันแฟน
เลี้ยงพอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้อง
สิ
บ่ได้ขายจักเทื่อค่ะ
ฝันบ่ดอ
ตอนนี้ก็จะเป็นที่เก็บฟางข้าว
ความเมื่อย ท้อ บ่พอ
กับคอกควายอีกค่ะ
สิรับฟังได้
ติดกันเนาะพี่น้อง
เมื่อยแน่ก็สู้มันอยู่ที่
ตอนนี้ก็จะเป็นเถียงนาน้อยจ้ะ
ใจ อาศัย แรงใจ ศรัทธา
อ่าจ้ะ
ลูกก่อนหมอลำเจ้ากินคำแน่เด้อแฟนจ๋า
ชมบรรยากาศรอบเช้า ก็บ่เว้าหลายใหญ่ห่างเนาะพี่น้องเนาะ
จากไกลบ้านมา
ก็มี ค่ะ
วอนความเมตตา
มีแต่นี่ล่ะค่ะ กำลังแรงใจในทุกวัน
ผู้ ฟัง ให้ดันให้อยู่ความหวังให้ฝันถึงฟัง นำเขา
อุดมสมบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติจ้า ค่ะเพิ่นยับมาใกล้เด้อพี่น้อง จ้าหอย พี่น้องจ้าจ้าเห็นบ่จ้า หอยจูบหอยเชอรี่เยอะแยะเลยจ้า ชมกับบรรยากาศกับสาวบ้านฮี channel เนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยงปลาตะเพียนค่ะ มีหลายปลาอยู่พี่น้อง ค่ะ ซุมนี้ก็เป็นควายซุมตัวใหญ่นะคะก็กำลังจะเอาไปอีกค่ะ มีสิบตัวค่ะพี่น้องควายที่นี่ จั่งใดก็ฝากช่องน้อยๆนำแหน่เด้อจ้า
อย่ามาเว้า
เป็นกำลังแรงใจให้นำ
ว่ายังคือเก่า น้ำการกระทำของอายนั้นบ่คือเก่าจนฮู้สึก
จั่งซี้ล่ะค่ะ
ได้
ชีวิตของ
อย่า
ชาวบ้านอยู่ตามชนบทเนาะจ้า
อย่ามาทวงให้มัน เมื่อยใจ
อยู่นำไร่นำนา เลี้ยงไก่เลี้ยงควายเนาะจ้าเนาะ เลี้ยงปลา
กันหลายสุขไว้
เฮ็ดข้าว
บ่ อยู่
ชีวิตที่
จัก
สมบูรณ์แบบก็
แม้
มีความสุขแหล้วเนาะจ้า
สิได้เจ็บเทื่อเดียว
อยู่แบบนี้ก็สบายค่ะ
ที่น้อง
ชีวิตที่เรียบง่าย
อยากสิฮู้จากปาก จากใจ
จ้ะ ขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องจ้า
เสีย ไปหรือยังใจเพมังไปทางเขาแล้วบ่
ปลาตะเพียนสวยๆ อู้ค่ะ
หรือว่า
เพิ่นกำลังขึ้นมาเนาะค่ะ ปลาตะเพียนเพิ่นขึ้นมาเลาะช่วงเช้าพี่น้องเอ้ย
ดีๆก็ได้
มากินปลากินเหยื่อเนาะค่ะ
เสีย ไปอีหลี หรือสิได้หนี ไปไกลไกลบ่อยากอยู่ให้เจ็บใจคน
ค่ะ ไก่เพิ่นก็ออกมากิน หญ้าเนาะค่ะ หญ้าซุมปลูกไว้
ได้บ่ ค่อยดี บ่ซอยบอกกันเอาบุญจักหน่อยแน่สิน้อง ขอแต่ให้อายเว้าความจริง ทาง ใจ ถึงอายก็พอสนิทกันหลาย
ตอนนั้นก็จะเป็นสะพานจ้า ข้ามไปห้วยถ้ำแข้อีกทางหนึ่งจ้า
แม่หัวใจสิได้เจ็บเทื่อเดียวไปบ่ได้เจ็บ
ค่ะ ลงไปอีกก่อนพี่น้องเอ้ย เลาะทงอีกก่อนค่ะจักบาท
จังใดต่อ หรือว่าสิพอบอกกันดีๆก็ได้ คันน้องเสีย
แดดจัดแล้วพี่น้องเอ้ย
ก็สิได้หนี ไปไกลไกลบ่อยากอยู่ให้เกะกะใจคนเขาสิหา
ฟังเพลงม่วนๆนำกันนะจ้า วิทยุน้อยๆพี่น้องเอ้ย พอได้ฟังนะค่ะ พอได้เป็นหมู่กันเนาะ
ก็ให้มันชัดเจนแน่แม้ว่าใจสิได้เจ็บเทื่อเดียวไปบ่ได้เจ็บดู
เช้าขึ้นแล้วพี่น้องพู้นค่ะพู้น
ย้อนอยากสิฮู้จากปากจากใจ
อีกซุมหนึ่ง หลายหลายเด้อพี่น้อง
ว่าน้องเสีย ไปหรือ
เลี้ยงตามธรรมชาติเนาะค่ะ
มั่งไปทางเขาแล้วบ่
ป่า
สิเอาจั่งใดต่อ
โอ้ โอ้ย ฝนบักม่วง ฝนบักม่วงพี่น้อง แต่เป็นบักม่วงปุ่ม บักม่วงปุ่มบ้านเราเนาะค่ะ เบิ่งหน่วยเพิ่นค่ะ คือสิจับอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แม่นฝนบ่ตกก็ได้จ้ะ
ไปไกลไกลบ่อยากอยู่ให้เกะกะใจคนเขาสิหา
ฝนสิตกบ่พี่น้อง แมงอันนี้คือหลายแท้ค่ะนี่ แมงกะเบี้ยนี่ เพิ่นว่าแมงกะเบี้ยออกมาเล่นนี่ ฝนสิตกเดะพี่น้อง บินว่อนสนั่นทีปอยู่ค่ะ ของซอยค่ะ ของซอยไส้ไก่ มื้อนี้น้ำบ่ได้มาเนาะจ้ะ จ้า จั่งใดก็ฝากช่องน้อยๆนำแหน่จ้า ช่องสาวบ้านฮี channel ค่ะ กราบสวัสดีพี่น้องทุกคนเนาะจ้า รับชมในคลิปต่อไปนะคะ ว่าสาวบ้านฮีจะมีหยังมาฝากพี่ฝากน้องเนาะจ้ะ สวัสดีค่ะ